ล่าสุดเกิดอีหยังขึ้นพี่น้อง พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ พ่อใหญ่ผานจะเป็นหยัง
ฮะ
จะเป็นอีหยังจะคือได้ดมยา
โอ้ย
ปวดหัวบ่
ค่อยขึ้นย่าน
คือย่านหยัง
ย่านถึงจะคอง
ย่านถึงเจ้าของเอาแนวใดอีกแทบช็อก
เออ อืม
เอาเกิดอะไรขึ้นพี่น้องแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คน
ครับ
มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาพานค้อนโกพี่น้องมื้อนี้ไปหาหมอ
ไปหาหมอเป็นหยังล่ะ
แมน ไปซื้อยามาลดความโก
โอ้ย คุณหมอต้องช่วยว่าสันเถอะ
แมน
อ้าวเกิดอะไรขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองพยคำผาน
ครับ
ทางด้านของพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังสี่พี่น้อง
แมน
บางช่องดูดคลิปไปลงเรียวเพิ่นว่า
นั่น
อ้าว จังใดจังใดต่อ ถึงสิให้เครดิตแต่ก็ถือว่าบ่สมควรครับ
อืม
หากินง่ายเกินบ่ต้องเฮ็ดอีหยัง
นั่น อืม
รอดูดคลิปที่บ้านอย่างเดียวเพิ่นว่า
อืม
มีหลายช่องอยู่ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิงถ้ายังไม่หยุดว่าซั่นเถาะ
ครับ
ถือว่าเตือนแล้วหนึ่งแม่นบ่
ครับ
บางช่องดูดคลิปไปลงเรียวถึงสิให้เครดิตแต่ก็ถือว่าบ่สมควรครับหากินง่ายเกินบ่ต้องเฮ็ดอีหยังรอดูดคลิปที่บ้านอย่างเดียวมีหลายช่องอยู่เดี๋ยวสิเอามาให้เบิงถ้ายังไม่หยุดว่าซั่นเถาะ
อืม อืม พระเอก
แนวไหน
บ่ต้องบอกซื้อซองก่อนนะ
อ้าว
ขอยยอมรับ
บ่หมายถึงว่า
อ่ะ ฮะ
คลิปเรียวเนี่ยมันเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆแม่นบ่ซึ่งตอนนี้โอ้โหเรียกว่าชาวเรียวกำลังพากันจังไดล่ะเพิ่นยังผ่านตื่นโตกันหลายว่าซั่นเถาะหลายๆคนหลายๆช่องเนาะพี่น้องเนาะมีการเฮ็ดคลิปวิดีโอสั้นๆนี่ล่ะความยาว
อืม เลี้ยวเลี้ยวนี่มันแอปฟ้าบ่
แม่นเป็นแอฟฟ้า
โอ้ใครอยู่
แนวใด
แอปฟ้าเขาบ่เคลื่อนไหว
<laughs> แอฟฟ้าเพิ่นให้คำผ่านบ่เคลื่อนไหวรอดไปว่าซั่นเถาะขนาดคนทักเข้าไปขอเป็นหมู่เป็นแอดมินน้อยเข้าไปซองเบิ่งเป็น100 200แล้วก็ยังบ่ตอบรับเพิ่นอยู่บ่เข้าไปจักเทื่อพี่น้อง
อือหือ หมู่มีหลายแล้ว
หมู่มีหลายแล้ว
อยากได้แต่เมีย <laughs> เว้าหยอกเว้าหยอกพี่น้องเอา
โอ้ย สิรอดบ่ สิรอดบ่สิรอดบ่
เออ
อ้าวเกิดอะไรขึ้นทางด้านของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจจังได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งหลังจากที่
อืม
FC แฟนคลับหลายๆคนได้เห็นโพสต์นี้แล้วเขามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามพยคำผาน
อืม
คือจังพอนนนี่ก็หากินง่ายโพดจังสิบางคนได้เยอะกว่าต้นฉบับอีกวิวต้นฉบับหลักร้อยก๊อปปี้หลักล้านว่าซั่น
อืม ครับ อืม อืม
จัดการเลยครับพ่อเอกแม่นจ้าเฮาคนไทยบ่ทันได้ตัดลงเลย
อืม
เพิ่นเอาไปก่อนแล้วว่าซั่นอ้าวแม่บีว่าโอสาวาแน่ครับว่าซั่นจัดการเลยพ่อเอกเพิ่นว่าเอา
อืม อืม
เกิดอะไรขึ้นเนาะพี่น้องเนาะสิว่าไปแล้วสำหรับคลิปเรียวพยคำผานเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้แอดมินน้อยก็เข้าไปซ่องเบิงทางด้านของพ่อแม่อุ๋งอิงแฟนเพจถือว่าคลิปเรียวของเพิ่นมียอดดูหลักแสนหลักล้านจังสี่แหมพยคำผาน
ครับ อืม
คือว่าถ่ายลูกสาว ถ่ายอีหยังคนกับเบิงคนก็ให้ความสนใจ แต่พี่น้องฮู้บ่กว่าที่เพิ่นสิมีคอนเทนต์กว่าที่เพิ่นสิมีไอเดียออกมาแต่ละไอเดียจังซี่
อืม คิดได้ติ
เว้าอีหยังเว้าอีหยังแค่ความยาวไม่เกิน1นาทีจังซี่เนาะส่วนมากเพิ่นก็สิเฮ็ดความยาวประมาณนี้
อืม อืม
เฮ็ดจั่งใดคนจั่งสิหัวเราะคนจั่งสิมีความสุขคนจั่งสิให้ความสนใจจั่งซี้ถือว่าเป็นการยากอยู่พ่อใหญ่คำผาน
อืม ครับ อืม
แม่นบ่ถ้าเฮาถ่ายคลิปคือจั่งในช่องแดงจั่งซี้ความยาว8นาทีจั่งซี้เฮาก็ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยแต่สำหรับคลิปเรียวคือว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้แหมจุดไคลแม็กซ์มันอยู่หม่องใดคนจั่งสิสนใจจั่งซี้แหมก็ถือว่ายากอยู่อดตาหลับขับตานอนมาถ่ายคลิปมาคิดคอนเทนต์เนาะพ่อใหญ่ผานแม่นบ่ล่ะ
แม่น ครับ อืม ก็คือความหมายก็คือเพิ่นก็ถ่ายเลี้ยว
อืม
แล้วผู้เอาไปก็เอาไปลงเลี้ยว เอาไปเต็มเต็ม
ค่ะ ถึงแม้ว่าจะให้เครดิตเหมือนดูดีแต่ว่ามันก็บ่ถูกต้องให้เครดิตแล้วจั่งใดล่ะให้เครดิตแล้วมันก็เป็นรายได้ในช่องของคุณบ่จั่งซี้แหมแม่นบ่ล่ะเพิ่นบ่ได้มีรายได้นำในส่วนนี้
อืม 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 ข้อยว่าสิหัดเฮ็ดอยู่เดะ
ฮะ
เลี้ยวนี่
สิหาเฮ็ดอยู่
เออ
แนวใดพ่อใหญ่ผาน
เอาข้อย
จนว่าเขาสิพากันเฮ็ดเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเจ้าของยังสิมาหาเฮ็ด
เอาข้อยเฮ็ดบ่เป็น ข้อยบ่รู้ว่าสิลงจั่งใดจั่งซี้นะ
อืม โอ้
อืม
ปกติแล้วเฮ็ดจั่งใดพ่อใหญ่ผาน
ปกติแล้วข้อยก็เบิ่งแต่ของผู้อื่นแหล้ว
ปกติว่าตัวผู้อื่นกับใส่เมียเฮ็ดว่าซั่นเถาะ
เออ แม่น เอาจะลงเลี้ยวอยู่บ่
เอาลงอยู่
เออ ลงอยู่ก็อย่าไปเอาของพ่อเอกมาเต็มเลยเด้อ
บ่ได้อันนี้ส่วนมากข้อยก็สิถ่ายวิดีโอคลิปเรียวข้อยก็สิถ่ายประมาณว่าคือจั่งลูกเขยกับแม่เฒ่าจั่งซี้แหม
อืม
กินข้าวแลงกับหยังเว้ากันแนวใดผิดกันบ่เห็นบ่
โอ้เห็นอยู่ เห็นอยู่ เห็นอยู่
เออ
ลูกเขยแต่ละตนแม่เฒ่าเป็นตาไหน
แนวใด เอาจั่งใด
ข้อยเห็นนั่นอยู่ในเฟซเจ้าบ่
อ๋อจะเป็น FC ข้อยบ่
แม่นเจ้าไปถ่ายไผมาลงซะเด้
<laughs> หน้าคุ้นๆบ่พ่อใหญ่ผาน
หน้าตาดีเด้อลูกเขยเด้อ
โอ้หน้าตา <laughs> หน้าตาดีบ่
เออแม่เฒ่าเอาบ่ได้เลยแม่เฒ่านี่ฮ้ายแฮง
โอ้ ไม่ต้องหาแฮ่ว่าซั่นเถาะ
โอ้เข้าท่าบ่เข้าท่าเอา
อ้าว
นั่นล่ะพี่น้องกะ แต่ว่าเรื่องนี้เรื่องนี้มันบอกหลายๆอย่างเนี่ย
ค่ะ
ที่พ่อเอกออกมาโพสต์นี่คือมันบ่เป็นเรื่องดีล่ะ แต่ว่า
อืม
ในเรื่องนี้มันมีหยังให้เฮาได้เห็นหลายๆอย่าง
จั่งใดพ่อใหญ่ผาน
อย่างหนึ่งล่ะก็คือ ความปังความดังของลูกสาว
อืม
ก็คือเพิ่นถ่ายของเพิ่นแล้วเพิ่นอาจสิลองแล้ว มันบ่ขึ้น
อืม
เออ มันบ่มีคนเข้าไปเบิ่งแต่ว่าพอเอาคลิปของลูกสาวไปลง
อืม
มันขึ้น
อืม
เออ เพิ่นก็เลยเอาเฮ็ดเนาะแม่นบ่คัน
แต่ว่าสิจั่งใดก็ตามการ
อืม
เรียกว่าเป็นเงินในอากาศเนาะให้คำผานเนาะ
อืม
ก็ถือว่าจั่งใดล่ะสร้างตัวตนของเจ้าของดีกว่าถ้าเป็นคลิปเรียวจั่งซี้แหม
แม่น
แม่นบ่ล่ะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองดีกว่าคือเฮ็ดอิหยังกินข้าวกับหยังมันจั่งได้กินโดนว่าซั่นเถาะ
อืม มันจะได้กินโดน แม่นถ้าว่าคันสิโดนอีหลีถ้าดูคลิปข่อย
แนวใด
ข่อยหาเฮ็ดก่อน
ให้ข้อยหัดเฮ็ดก่อนติ
แม่นอีหลีข่อยบ่ส่งมาลิขสิทธิ์ดอก
เอา ของพ่อใหญ่คำผานนี่เพิ่นบ่มาดูดอกเพราะว่าตั้งแต่ต้นฉบับก็หลักร้อยหลักพันหนึ่งพ่อใหญ่ผาน
พันจั่งใด โพสต์เช้าอย่างนี้ว่าในคนคือมีคนเข้าไปกดแสดงความคิดเห็นอยู่
เอาคนเรามันต้องรู้จักเริ่มต้นจากศูนย์เด้ ให้คำผานเริ่มต้นนับหนึ่งเด้แม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าบ่ทันเจ้าของบ่ทันได้นับหนึ่งเห็นเพิ่นไปฮอดพันแล้วกระโดดอยากไปได้พันคือเพิ่นมันก็บ่แม่นมันบ่สมควรจังซี่แหมพ่อคำผาน
ครับ
มันบ่แม่นไอเดียของเจ้าของมันบ่แม่นมันสมองของเจ้าของว่าซั่นเถาะบ่ได้คิดเองบ่ได้ใช้ความสามารถ
แม่น ที่จริงอะแอปฟ้าผมเคลื่อนไหวอยู่เด้ แต่พี่น้องอาจสิบ่เห็น เพราะว่าผมไปไล่เบิ่งแล้ว ผมไปถามกูรูคนรู้ผู้ที่มีความรู้เรื่องเลี้ยว เรื่องเฟซนี่ เพิ่นว่าข่อยบ่โพสต์เป็นสาธารณะ เพิ่นว่าข่อยโพสต์ส่วนตัวพะนะ
ตั้งส่วนตัว
เออ
ตั้งส่วนตัวว่าซั่น
ข่อยก็ยังงงอยู่ป้าดโธ่คือบ่มีคนเข้ามาเบิ่งบ่มีคนผู้ใดมาแสดงความคิดเห็นแหน่ข่อยก็คือจังเฮ็ดเต็มที่อยู่จังซี่แหม เออเอานั่นล่ะพี่น้องถ้าผู้ใดเฮ็ดจังซั่นก็เซาซะเออเห็นใจเพิ่นแน่นั่นล่ะเออพยายามคิดเอา หรือว่าคันสิถ่ายลูกสาวอีหลีกลับไปถ่ายเจ้าของไปถ่ายหรือว่าญาติพี่น้องเพิ่นไปถ่ายมาจังซี่เจ้าของก็ขอเพิ่นมาลงก็ได้อยู่จังซี่นะ
หมู่พวกไปเบิ่งจังซี่ติ
แม่น
ถ่ายมาให้แหน่จัก1 นาทีจักอีหยังก็ว่าไป
วิดีโอให้มันเป็นต้นฉบับจังซี่นะ
เห็นบ่พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจกว่าที่เพิ่นสิได้คลิปลูกสาวของเพิ่นแต่ละคลิปออกมาเนาะเพิ่นก็ต้องเรียกว่าจังใดล่ะพี่คำผานยอมเหนื่อยจังซี่แหมเวลาพักผ่อนเสียสละเวลาที่ตัวเองจะพักผ่อนนอนอยู่เทิงรถกลับไปถ่ายลูกสาวแม่นบ่ล่ะ
โอ้แต่ว่ายอดวิวขึ้นดีเนาะนี่เนาะ
ยอดวิวขนาดงานที่พี่ไมค์นครราชสีมานี่พึ่งสิลงไปยอดวิวก็แต่40,000แล้วเห็นบ่นี่ลงสองคลิป คลิปหนึ่งเกือบ180,000 80,000กว่าคลิปหนึ่ง338,000เป็นจังไดแต่ละยอดวิวแต่ละอันนี้เฮ็ดอาหาร65,000
สุดยอดสุดยอดเนาะโอ้สิไปถามพ่อเอกอยู่ดอกมือรุ่น
เอาจังสันเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนเฮ็ดงานว่าสั่นเถาะเพิ่นเห็นแบบนี้ก็เข้าใจความรู้สึกของเพิ่นอยู่ก็สิเมื่อยก็สิท้อนั่นล่ะเห็นหลายช่องเห็นหลายช่องจังซี่แหมยอดวิวเพิ่นก็ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นเอาขึ้นเอาจังซี่แหม
ครับ
แม่นบ่ล่ะทั้งๆที่บ่ได้ออกมาเฮ็ดอีหยังรอดูคลิปที่บ้านถึงแม้ว่าจะเป็นการให้เครดิตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามันก็บ่เป็นการสมควรดอกเพราะว่าจังใดมันก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับช่องเจ้าของนั่นล่ะสิว่าจังใดก็ตาม
ครับ ผู้ใดมักดูดมาทางพี่พี่น้องเขานี่บัดนี้
แนวใด
มาดูดรถให้ข่อยนี่
แนวใดพยาผาน
ฝุ่นหลายเลยอีหลี
ดูดฝุ่น
เมนข่อยบ่สงวนเลยบ่ได้อยากดูดมาดูดให้ข่อยรถ
เอา
จังซั่นล่ะแอดมินน้อย
เป็นกำลังใจให้กันมื้อนี้สำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นทำการแสดงอยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นเสร็จจากงานที่พี่มายแล้วก็เดินทางต่อว่าซั่นเถาะเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อ
สินอนแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ได้ตัวดีบอกข่อยแน่